สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านคะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง tukta channel bykorea ค่ะ วันนี้ตุ๊กตาก็นำหนังสือเสียง พัฒนาชีวิตด้วยจิตใต้สำนึก ซึ่งเป็นหนังสือแนวสร้างสรรค์พัฒนาจิตใจยอดเยี่ยมเล่มหนึ่งนะคะ ที่จะสามารถพัฒนาชีวิตของเรา ทั้งนี้ก็เพราะว่าชีวิตจิตใจของมนุษย์จากอดีตจวบจนปัจจุบันก็ยังตั้งอยู่บนพื้นฐานเดิมปัญหาเดิมค่ะ และการแก้ปัญหาก็ยังคงเน้นหนักที่สภาวะการที่ปรากฏอยู่ภายนอกเช่นเดิม จุดมุ่งหมายก็เพื่อที่จะแนะให้คุณผู้ฟังทั้งหลายย้อนกลับเข้าไปแก้ไขในปัญหาต่างๆภายในจิตใจค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาด้านครอบครัว การงานและอื่นๆค่ะ ทุกๆคนต้องการความรู้สึกที่ว่าตัวเองมีคุณค่าและเป็นที่ต้องการและปรารถนาจะบรรลุความสำเร็จอย่างแท้จริงในชีวิตค่ะ กล่าวอีกในหนึ่งก็คือ เราต้องการความร่ำรวยในชีวิตและมีเงินจับจ่ายในสิ่งที่ต้องการ เงินคือสัญลักษณ์ของอิสรภาพ ความหรูหรา ความมั่งคั่งร่ำรวยและความปลอดภัย จงปรึกษาหารือกับแหล่งกำเนิดของพรอันประเสริฐทั้งหลายทั้งมวลและตอกย้ำยืนยันจากจุดยืนที่แน่นอนว่า ความร่ำรวยมั่งคั่งจิตวิญญาณที่ดีงาม โลกแห่งวัตถุและกระแสการเงินหมุนเวียนอยู่ในชีวิตของฉัน ได้รับการจัดสรรผ่านจิตใต้สำนึกอยู่ตลอดเวลา ความเฉลียวฉลาดสูงสุดภายในตัวคุณ จะตอบสนองไปตามกฎเกณฑ์แห่งจักรวาล และนี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะของสองพี่น้องค่ะ เป็นตัวอย่างของสองพี่น้องนะคะ ที่ได้ร่วมงานการทำธุรกิจอย่างหนึ่งค่ะ ซึ่งทุกอย่างดำเนินไปได้อย่างราบรื่นเป็นเวลาหลายปีค่ะ แต่ว่าไม่นานมานี้พวกเขาดำเนินธุรกิจผิดพลาด จากการซื้อขายสินค้าล่วงหน้าค่ะ เพื่อที่ว่าเขาจะเก็งกำไร แต่ว่าสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไป และมีหนี้ก้อนใหญ่ค่ะ และไม่สามารถชดใช้ได้ แถมยังถูกฟ้องอีก แต่หนึ่งในสองพี่น้องคือผู้ที่มีท่าทีแห่งจิตใจที่ดีค่ะ เขากล่าวว่า ผมสูญเสียเงินไป ผมจะหามันกลับมา และจะเข้าสู่ธุรกิจอีกครั้ง ผมได้รับบทเรียนที่ดี ซึ่งจะสามารถช่วยให้จ่ายดอกเบี้ยได้ ผมไม่เคยสูญสิ้นศรัทธา ความเชื่อมั่น หรือความสามารถในการลุกขึ้นยืนและก้าวไปข้างหน้า ผมมีอะไรที่จะนำเสนออีกมาก และกำลังจะประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่อีกครั้ง เขาจึงเริ่มต้นทำงานในฐานะลูกจ้างอีกครั้งค่ะ โดยเป็นนายหน้าของบริษัทติดต่อเกี่ยวข้องกับเพื่อนฝูงจำนวนมาก โดยไม่มีปัญหากับอัตราเงินเดือนใหม่ของเขา ส่วนน้องชายผู้ที่เขาพยายามเปลี่ยนแปลงทัศนคติ แต่ดูเหมือนว่าน้องชายตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของความรู้สึกเสียใจ จากการสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างของเขา เขาเริ่มบอกกล่าวกับทุกคนที่พบเกี่ยวกับการสูญเสียและตอกย้ำอยู่ว่ามันเป็นความผิดพลาดของโบรกเกอร์ แสวงหาข้อแก้ตัวกับการตัดสินใจผิดพลาดของตนเอง ย้ำๆซ้ำๆจนเพื่อนๆเริ่มหลีกหนีหนีหาย สุขภาพก็ค่อยๆเสื่อมทรุดลง เสื่อมโทรมจากอารมณ์ที่หมองมัวและท้อแท้รันทดของเขา เขาปฏิเสธที่จะรับคำปรึกษาใดๆทั้งสิ้น นี่คือตัวอย่างสองพี่น้อง ผู้ซึ่งผ่านประสบการณ์แห่งความสูญเสียอย่างเดียวกัน คนหนึ่งแสดงออกในทางสร้างสรรค์ ส่วนอีกคนเป็นไปในทางทำลาย จริงๆแล้วมันไม่ใช่ ตัวของความสูญเสียเองหรอกที่จะส่งผลกระทบอย่างมาก แต่เป็นเพราะความคิดและการปฏิบัติของเราที่ตอบสนองต่อมันต่างหากล่ะ คนหนึ่งใช้จินตนาการอย่างชาญฉลาด สร้างรูปแบบของจิตใจขึ้นใหม่โดยมองเห็นอนาคตว่าเป็นสิ่งที่จะเป็นไปได้ ใช้ปีกแห่งศรัทธาและจินตนาการสำหรับการเสริมสร้างชีวิตให้ดีขึ้น เขาจึงค้นพบว่าความสำเร็จและความมั่งคั่งอยู่ในจิตใจของเขาเอง จินตนาการสร้างสรรค์ จินตนาการสร้างสรรค์คือคุณภาพของชีวิต คุณภาพของจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ สิ่งประดิษฐ์ และการค้นพบทั้งหลายในด้านวิทยาศาสตร์ศิลปะ และอุตสาหกรรมล้วนมาจากมนุษย์ที่มีจินตนาการอย่างเป็นระบบ เมื่อทั่วโลกกล่าวว่าทำไม่ได้ มนุษย์ผู้เปี่ยมจินตนาการกลับพูดว่าทำได้ มนุษย์ดึกดำบรรพ์ที่อาศัยอยู่ในถ้ำมิได้แตกต่างไปจากสัตว์ป่าที่ดุร้าย แต่จินตนาการที่ค่อยๆผุดขึ้นทำให้เขาสร้างกระบองและเครื่องมือหิน ซึ่งสามารถฆ่าสัตว์ร้ายที่เข้ามาจู่โจม จากนั้นจินตนาการก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และสร้างอาวุธทุกชนิดไว้ป้องกันตัวเอง รู้จักก่อไฟสร้างความอบอุ่นและปรุงอาหารในที่สุด ในที่สุดก็รู้จักการใช้ล้อเลื่อนซึ่งอำนวยประโยชน์ให้กับมนุษย์อย่างอเนกอนันต์ มิติแห่งจินตนาการนั้นกว้างใหญ่ไร้ขอบเขตจำกัดอย่างแท้จริง อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ของแม่ม่ายลูกติดที่มีลูกอายุสิบขวบค่ะ เธอต้องการบ้าน อยากได้บ้านหลังหนึ่งใกล้ๆที่ทำงาน เธอจึงจินตนาการว่า เธอได้อาศัยอยู่ในบ้านที่มีเฟอร์นิเจอร์พร้อมสรรพ มีสนามสำหรับลูกชายในจินตนาการด้วยค่ะ เธอมองเห็นห้องหับต่างๆ อย่างที่เธอต้องการ และในภาพแห่งจิตใจของเธอ เธอได้อวดบ้านหลังนี้ กับเพื่อนเธอบ่อยๆ เพื่อนสนิทของเธอ เธอปฏิบัติราวกับว่าเธอได้ครอบครองมันแล้วเรียบร้อยแล้ว โดยตระหนักว่าขณะที่คืนวันผ่านไป ในที่สุดจะได้รับการตอบสนองค่ะ สองถึงสาม เดือนผ่านไป มีชายหนุ่มคนหนึ่งค่ะ ในที่ทำงานของเธอได้ขอเธอแต่งงาน ซึ่งเมื่อย้ายเข้าไปพำนักในบ้านหลังนั้นก็จะพบว่าบ้านใหม่ของเขากับผู้ชายคนนี้ที่เธอแต่งงานด้วย บ้านหลังนี้เป็นแบบจำลองสิ่งที่เธอเคยจินตนาการไว้ในจิตใจของเธอเลยค่ะ เมื่อสองเดือนก่อนไม่ผิดเพี้ยนเลย เห็นไหมคะว่า จินตนาการมาก่อนและความจริงมาที่หลัง และนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะคะที่ เหมือนเป็นไกด์นำทางของเราค่ะว่าเราอยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรเราก็สามารถมีได้ มีผู้คนจำนวนมากที่คิดถึงหนทางก้าวหน้าโดยไม่รับฟังเหตุผลของผู้อื่นค่ะ มองไม่เห็นใครอยู่ในสายตานี่คือความผิดพลาดอย่างแท้จริงค่ะคุณอาจก้าวหน้า ไปในเส้นทางวัตถุนิยมนั้นได้ในระยะเวลาหนึ่งค่ะแต่การตอบสนองจะทำให้คุณบังเกิดความตึงเครียดขัดแย้งรู้สึกผิด รวมทั้งความเจ็บปวดของร่างกายและความสูญเสียต่างๆที่ติดตามมา การทำให้ผู้อื่นปวดร้าวก็เท่ากับว่าคุณได้ทำร้ายตัวเองค่ะดึงดูดความสูญเสียความขาดแคลนข้อจำกัดและความยากจนให้วิ่งเข้ามาหา ส่วนความอิจฉาริษยาจ้องทำลายล้างผู้อื่นลับหลัง นั้นแทนที่จะได้ทองคำแต่กลับกลายเป็นปฏิกูลในที่สุด จงพัฒนาจินตนาการให้แจ่มชัดค่ะสนับสนุนด้วยศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนจากนั้นคุณจะก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้งและประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ถ้ามนุษย์คนไหนใช้พลังสร้างสรรค์ของจินตนาการไปทำลายล้างผู้อื่น ซึ่งการทำเช่นนั้นก็เท่ากับว่าทำลายล้างตนเองด้วยอย่างไม่ต้องสงสัยค่ะ เราจินตนาการอยู่เสมอมนุษย์ทั้งหลายล้วนครอบครองความสามารถในการสร้างจินตนาการค่ะ มันเป็นความสามารถดั้งเดิมที่แฝงฝังอยู่ในตัวเรา จงจินตนาการในสิ่งที่น่าพึงพอใจและผลพวงที่ดี จินตนาการที่ไม่ถูกต้องผู้คนจำนวนมากอ่านเรื่องราวเกี่ยวกับการฆาตกรรมอยู่เสมอรวมทั้งพึงใจในการชมภาพยนตร์สยองขวัญหมกมุ่นครุ่นคิดถึงแต่ความรุนแรง ความเลวทรามและเจตนาร้ายของฆาตกรนักข่มขืน จนบางครั้งบังเกิดความหวาดกลัวจนกลายเป็นความฝันฝันร้ายในยามค่ำคืนฉะนั้นจงจินตนาการถึงสิ่งที่สวยสดงดงามและก่อเกิดความยินดีค่ะ ซึ่งจะทำให้จิตใจของคุณไม่มีที่ว่างเหลือพอที่จะทำให้ความสยองขวัญรูปแบบต่างๆที่แขวงมากับภาพยนตร์ประเภทนี้ จงเรียนรู้วิธีการจินตนาการในสิ่งที่คุณมุ่งมา่ปรารถนาจากนั้น รู้สึกถึงความเป็นจริงแห่งสภาวะการแสวงหาค่ะ นี่คือวิถีทางที่รวดเร็วที่สุดง่ายที่สุดในการบรรลุผลบางคนประสบความสำเร็จด้วยความเชื่อมั่นในตนเองที่มีผลมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบน ว่าคอยโอบอุ้มประคับประคองช่วยเหลือมิให้ตกสู่ที่ต่ำ นับเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่สุดเท่าที่โลกเคยรู้จักมาเลยทีเดียว ไม่ว่าสาเหตุแห่งความหวาดกลัวจะเป็นอะไรก็ตามไม่มีใครช่วยแก้ไขบำบัดให้ได้นอกจากตัวคุณเอง คุณต้องสร้างความเชื่อมั่นว่าบัดนี้ คุณกำลังแสดงออกซึ่งชีวิตความรักและสัจธรรมอย่าปล่อยให้ตนเองหวาดกลัวต่อสิ่งใดหรือสิ่งใด จงมุ่งมั่นอยู่กับความกล้าหาญเชื่อมั่นและพลังอำนาจของจิตใต้สำนึก ในวิถีทางนี้เราจะทุบทำลายอุปสรรคที่กีดขวางทั้งหลายแม้แต่ภูเขาก็จะเคลื่อนย้ายลงสู่ทะเล มนุษย์นั้นหล่อหลอมเป็นสิ่งเดียวกันกับพลังอันไร้ขอบเขตฉะนั้นถ้าเรากล่าวว่าเราอ่อนแอหรือไม่มั่นคงก็เท่ากับว่าเราเท็จกับพลังงานสูงสุด ความหวาดกลัวคือตัวขับไล่ความดีงามให้ห่างไกล ในวิธีทางเดียวกับสำนึกยากไร้ที่ดึงดูดความขาดแคลนทางด้านสุขภาพ เงินทองธุรกิจ และสัมพันธภาพความรัก มนุษย์ต้องหยุดยั้งความหวาดกลัวและมอบความไว้วางใจต่อพลังอำนาจไร้ขอบเขตของจิตใต้สำนึกค่ะ